ตอนที่ 1 ตื่นเช้าเพื่อใคร เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นตอน5โมง30 ในห้องพักเล็กๆ ของกรุงเทพ ท่ามกลางเสียงรถรางและคนเริ่มออกไปทำงาน พัดลมเก่าๆ หมุนอยู่เบาๆ แต่สำหรับต้นมันไม่เคยเงียบเลย ต้นเป็นพนักงานธนาคารอายุ 28 ปี ทำงานประจำมานาน 6 ปี เงินเดือนมั่นคง แต่ชีวิตเหมือนถูกล็อกอยู่ในกรอบเดิมๆ ทุกเช้าเขารีบอาบน้ำกินข้าวเร็วๆ แล้วรีบขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงาน เพื่อเงินที่ยังไม่เคยพอ ระหว่างทางต้นมองผู้คนรอบตัว คนถือถุงกาแฟแบบรีบเร่ง คนอ่านหนังสือบนรถ และบางคนหลับไปบนเบาะ ต้นคิดในใจว่าทำไมชีวิตถึงต้องรีบขนาดนี้ เขาทำงานหนัก แต่ยังรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังแลกเวลาเพื่อเงิน โดยไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร พอถึงออฟฟิศ ต้นเดินผ่านโต๊ะเพื่อนร่วมงานที่แต่ละคนต่างมีท่าทีเหมือนกำลังวิ่งแข่งกับเวลา เพื่อนร่วมงานบางคนเพิ่งซื้อคอนโดใหม่ แต่ก็ยังทำงานล่วงเวลาเหมือนเดิม บางคนพยายามเก็บเงินลงทุน แต่กลับไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน คุณกำลังทำงานเพื่อเงิน หรือให้เงินทำงานแทน ต้นเคยได้ยินประโยคนี้จากพี่ที่ทำงานประจำคนหนึ่ง แต่ไม่เคยคิดจริง ๆ จังๆ จนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น วันนั้นต้นต้องทำงานดึก เพราะมีลูกค้าสำคัญ โทรศัพท์ดังตั้งแต่7โมงเช้ายัน2ทุ่ม เสียงแจ้งเตือนและอีเมลที่ไม่หยุดทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้าและหงุดหงิด เขาเริ่มถามตัวเองว่า เงินเดือนที่ได้มาคุ้มค่ากับเวลาชีวิตที่เสียไปหรือเปล่า หลังเลิกงาน ต้นเดินไปที่คาเฟ่ใกล้ออฟฟิศเพื่อจะหาแรงบันดาลใจอะไรสักอย่าง แต่กลับพบกับเฟิร์นเพื่อนเก่าสมัยมหาวิทยาลัย เธอทำงานฟรีแลนซ์ในสายกราฟิกดีไซน์และมีรายได้จากหลายช่องทาง ต้นเป็นไงบ้าง ยังทำงานประจำอยู่เหรอ เฟิร์นถามพร้อมยิ้ม ต้นถอนหายใจ ก็เหมือนเดิม ทำงานหนักเพื่อเงิน แล้วก็หมดแรงทุกวัน เฟิร์นเล่าให้ต้นฟังถึงแนวคิดการลงทุนและ Passive Income ของเธอ เธอเริ่มจากการซื้อหุ้นเล็กๆ ลงทุนในกองทุนรวม และแม้บางเดือนรายได้จะไม่มาก แต่เธอมีอิสระในการจัดสรรเวลา สามารถทำงานหรือพักผ่อนตามใจชอบ ต้นฟังด้วยความสนใจ ในหัวเขาเริ่มเกิดคำถามใหม่ ถ้าเงินทำงานแทนเขาได้ เขาจะใช้ชีวิตแบบไหน คืนวันนั้นต้นนั่งจดบันทึกสิ่งที่ตัวเองอยากทำ อยากลอง และอยากมีชีวิตที่ไม่ต้องแลกเวลากับเงินทุกวินาที ความรู้สึกแปลกใหม่และตื่นเต้นเกิดขึ้นในใจของเขา2 สัปดาห์ต่อมา ตนเริ่มสังเกตตัวเองและเพื่อนร่วมงานรอบตัว เขาเห็นนบเพื่อนร่วมห้องที่ทำงานสายไอที นบมีรายได้สูง แต่ชีวิตเต็มไปด้วยความเครียด ไม่มีเวลาพักผ่อน หรือใช้เงินที่อยากจะใช้ ในขณะที่แอนเพื่อนอีกคน เลือกทำงานเสริมเล็กๆ ข้างนอก ลงทุนในกองทุนและอสังหาริมทรัพย์ แอนมีความสุขแม้รายได้รวมอาจไม่สูงเท่านบ เพราะเธอเริ่มให้เงินทำงานแทนตัวเองแล้ว ต้นเริ่มรู้สึกว่าเรื่องเงินไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่เป็นเรื่องของเวลา ความอิสระ และคุณค่าชีวิต ท้ายตอน ต้นยืนอยู่ที่ระเบียงอพาร์ตเมนต์ มองแสงไฟในเมือง เขาคิดในใจว่า ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนมุมมองชีวิตเสียที ไม่ใช่ทำงานเพียงเพื่อเงิน แต่เริ่มคิดจะให้เงินทำงานแทน ตอนที่ 2 ให้เงินทำงานแทนชีวิต เสียงนกร้องยามเช้าในหมู่บ้านชานเมืองเชียงใหม่ทำให้แอนตื่นขึ้นด้วยรอยยิ้ม เธออายุ 32 ปี เลือกใช้ชีวิตต่างจากคนกรุงเทพส่วนใหญ่ ที่นี่เงียบสงบ เวลาเหมือนเคลื่อนไปช้ากว่าเมืองใหญ่ แอนเริ่มต้นเส้นทางชีวิตนี้ตั้งแต่อายุ 25 หลังจากทำงานบริษัทเอกชนมาหลายปี เธอเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนเพื่อนหลายคนที่ต้นเคยเจอ ฉันทำงานเพื่อตัวเอง เธอเคยบอกกับเพื่อนร่วมงาน สิ่งแรกที่แอนทำคือเรียนรู้เรื่องการลงทุน ตั้งแต่หุ้น กองทุนรวม จนถึงอสังหาริมทรัพย์ เธอแบ่งเงินรายได้เป็นส่วนๆ ส่วนสำหรับค่าใช้จ่าย ส่วนเก็บออม และส่วนลงทุน โดยที่ทุกการลงทุนต้องสามารถสร้างรายได้แบบ passive income ได้ ตอนแรกก็มีความกลัว ความไม่มั่นใจ แต่แอนไม่ยอมให้ความกลัวหยุดเธอ เธอเริ่มจากกองทุนรวมดัชนีตลาดหุ้นไทย เล็กๆ เดือนละไม่กี่พันบาท จากนั้นค่อยๆ ขยับไปซื้อหุ้นปันผล และต่อด้วยอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า หนึ่งในบทเรียนสำคัญคือการจัดการความเสี่ยง เงินที่ลงทุนคือเงินที่ต้องพร้อมจะเห็นมันขึ้นลง แต่ฉันเรียนรู้ที่จะไม่ตื่นตูม และวางแผนให้รอบคอบ แอนเล่า ปัจจุบัน แอนมีรายได้จาก Passive Income เพียงพอให้ใช้ชีวิตโดยไม่ต้องทำงานเต็มเวลา เธอสามารถเลือกทำงานที่ชอบ บางครั้งทำโปรเจกต์ฟรีแลนซ์เพื่อความสนุกหรือพัฒนาทักษะ เช้าวันหนึ่ง แอนนั่งจิบกาแฟและเปิดบัญชีออนไลน์ดูผลตอบแทนจากกองทุนรวมของเธอ เดือนนี้มีรายได้เข้ามาอัตโนมัติ เธอยิ้มให้ตัวเอง แล้วคิดว่า นี่ไง ชีวิตที่ฉันสร้างขึ้นเอง แต่เรื่องราวของแอนไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบทั้งหมด วันหนึ่ง ต้นเพื่อนเก่าที่เจอกันที่คาเฟ่มาหาแอนที่เชียงใหม่ แอน แกใช้ชีวิตแบบนี้ได้จริงหรอ ไม่กลัวว่าถ้าเกิดตลาดหุ้นตก หรือมีเหตุไม่คาดฝันจะทำไง ต้นถามด้วยน้ำเสียงกังวล แอนหัวเราะเบาๆ ไม่เคยกลัวเลย แต่ฉันเรียนรู้ที่จะวางแผนล่วงหน้า และมีเงินสำรอง ฉันไม่ได้ปล่อยให้เงินทำงานอย่างเดียวโดยไม่คิด แต่เรียนรู้ที่จะให้มันทำงานอย่างชาญฉลาด ต้นมองรอบตัวบ้านที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและอิสระ เขาเริ่มเห็นภาพที่ต่างจากชีวิตตัวเองที่กรุงเทพ แอนยังเล่าเรื่องเพื่อนร่วมรุ่นที่เลือกทำงานแบบ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเพื่อเงินอย่างเดียว ฉันเห็นเพื่อนบางคนมีเงินเยอะ แต่ไม่มีเวลาไปเที่ยวกับครอบครัว หรือทำสิ่งที่อยากทำ พวกเขาแลกชีวิตกับเงินโดยไม่รู้ตัว ตอนนั้นตนเริ่มตระหนักถึงความแตกต่าง คนทำงานเพื่อเงิน ต้องแลกเวลาและแรงกายอย่างต่อเนื่อง หากวันหนึ่งร่างกายหรือโอกาสเสียไป เงินก็ไม่มีความหมายเท่าไหร่ คนที่ให้เงินทำงานแทน แม้ต้องใช้เวลาเรียนรู้และวางแผน แต่สามารถควบคุมชีวิต เลือกใช้เวลาและโอกาสได้อย่างอิสระ แอนพาเขาเดินไปชมสวนเล็กๆ หลังบ้าน ที่ปลูกผักออร์แกนิกและดอกไม้ เธอบอกว่าเวลาที่ใช้กับสิ่งเหล่านี้คือเวลาที่มีคุณค่า เงินไม่สามารถซื้อความสงบหรือความสุขเล็กๆ เหล่านี้ได้ ต้น บางทีเราไม่ต้องรวยที่สุด แต่เราควรมีอิสระในการใช้ชีวิต แอนย้ำ ต้นเงียบไป เขาเริ่มคิดว่าการที่เงินทำงานแทนตัวเอง คือการลงทุนเวลาและสมอง เพื่อให้ได้ชีวิตที่มีความหมายมากกว่าการทำงานเพียงเพื่อเงินทุกวัน ตอนค่ำต้นนั่งเขียนบันทึก เปรียบเทียบชีวิตของแอนกับชีวิตตัวเอง เขาเริ่มตั้งเป้าหมายว่าจะเริ่มต้นจากเล็กๆ เช่น ลงทุนในกองทุนรวม หรือเรียนรู้เรื่องการลงทุนแบบแอน ตอนที่ 3 เมื่อเงินไม่ทำงานแทน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นตอนตี 5:30 นบตื่นขึ้นอีกวันด้วยความเครียด เขาอายุ 35 ปี ทำงานเป็นวิศวกรในบริษัทใหญ่ที่กรุงเทพ เงินเดือนสูงและโบนัสมาก แต่ชีวิตเต็มไปด้วยความกดดันและความเหนื่อยล้า นบเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 22 หลังเรียนจบปริญญาตรี เขาเชื่อว่าการทำงานหนักและเก็บเงินให้ได้มากที่สุด คือหนทางสู่ความมั่นคง แต่ในความจริงชีวิตเขากลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ทุกเช้า นบรีบอาบน้ำ กินข้าวแบบรีบๆ แล้วขึ้นรถไฟฟ้าไปออฟฟิศ เขาแทบไม่เคยมีเวลาออกกำลังกายหรือทำอาหารเอง เวลาทั้งหมดถูกแลกด้วยเงินเดือนและโบนัส แม้รายได้สูง แต่เขาไม่เคยลงทุนจริงจัง ไม่เคยวางแผนให้เงินทำงานแทนชีวิตเขา ทุกบาทที่ได้ส่วนใหญ่ถูกใช้ไปกับค่าใช้จ่ายประจำ และการซื้อของฟุ่มเฟือย เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีชั่วคราว วันหนึ่ง นบไปเจอเพื่อนเก่าที่เรียนวิศวกรรมด้วยกัน คือแอน และเห็นชีวิตของเธอที่สงบ อิสระ และมีความสุข นบเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ทำไมฉันทำงานหนัก แต่ไม่เคยมีเวลาสำหรับตัวเอง ทำไมเงินเยอะ แต่ชีวิตกลับไม่มีความสุข นบเริ่มย้อนมองตัวเอง พบว่าเขาใช้เงินเป็นตัววัดความสำเร็จ แต่ลืมถามตัวเองว่าเงินทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงหรือเปล่า เขาจำได้ว่าเมื่อ2 ปีก่อน เขาลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์หนึ่งหลัง แต่ไม่ได้วางแผนเรื่องการเช่าและการบริหารจัดการ จึงต้องขายขาดทุน พอเห็นตลาดหุ้นตกครั้งใหญ่ เงินเก็บส่วนหนึ่งก็ลดลงทันที ความคิดว่าเงินจะทำงานแทนเขาเหมือนในฝันล้มเหลว นบรู้สึกหมดหวัง เหมือนตัวเองวิ่งไม่หยุด แต่ยังอยู่ที่เดิม พลังชีวิตลดลง ความเครียดเพิ่มขึ้น จนบางวันต้องนั่งทำงานจนถึงเที่ยงคืน เพราะกลัวตกงาน ในวันหนึ่ง นบได้คุยกับต้นและแอน ซึ่งทำให้เขาเห็นมุมมองใหม่ ต้นพูดถึงการเริ่มลงทุนทีละเล็กทีละน้อย แอนพูดถึงการวางแผนให้เงินทำงานแทนชีวิต นบเริ่มเข้าใจว่าปัญหาของเขาไม่ได้อยู่ที่เงินน้อย แต่คือเขาไม่เคยใช้เงินให้ช่วยสร้างชีวิตและอิสระให้ตัวเอง หลังจากนั้น นบเริ่มเปลี่ยนแปลง เขาเริ่มจากเล็กๆ เช่น หยุดใช้เงินฟุ่มเฟือย เรียนรู้เรื่องกองทุนรวม และตั้งเป้าหมายลงทุนให้ได้เงินทำงานแทนชีวิตเขาในอนาคต แต่ความเปลี่ยนแปลงไม่ง่าย วันแรกที่เขาเริ่มลงทุนในกองทุนรวม เขากังวลจนแทบไม่กล้าเช็คบัญชี เดือนแรกผลตอบแทนไม่มาก แต่เขาเริ่มเข้าใจว่านี่คือการลงทุนระยะยาว ไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบทันทีทันใด นบเรียนรู้เรื่องการบริหารเวลา เขาพยายามเลิกงานตรงเวลา พักผ่อน และทำกิจกรรมที่สร้างพลังชีวิต เช่น การวิ่งและอ่านหนังสือ 2 ปีต่อมา นบเริ่มเห็นผลลัพธ์ แม้รายได้จากงานยังเท่าเดิม แต่รายได้จาก Passive Income เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขามีความรู้สึกอิสระมากขึ้น สามารถใช้เวลาและเงินอย่างชาญฉลาด โดยไม่ต้องแลกแรงกายทั้งหมดกับเงินทุกวัน นบสรุปกับตัวเองว่า การทำงานเพื่อเงินอย่างเดียวทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความเครียดและความกดดัน การวางแผนให้เงินทำงานแทนต้องใช้ความรู้และความอดทน แต่ให้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนและมีคุณค่ามากขึ้น เรื่องราวของนบเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนว่า การละเลยการวางแผนทางการเงิน และเชื่อเพียงว่าเงินจะมาจากการทำงานอย่างหนักเพียงอย่างเดียว อาจทำให้ชีวิตสูญเสียเวลาและโอกาส ตอนจบของตอนนี้ นบนั่งมองแสงไฟเมืองกรุงเทพผ่านหน้าต่างสำนักงาน เขาคิดถึงความเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้น เขารู้ว่าการให้เงินทำงานแทนตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นหนทางที่จะทำให้ชีวิตมีความสมดุลและมีความสุขมากขึ้น ตอนที่ 4 การเปลี่ยนผ่านจากทำงานเพื่อเงิน สู่ให้เงินทำงานแทน เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นเช่นเคย แต่สำหรับต้นวันนี้ไม่เหมือนทุกวัน เขาอายุ 28 ปี หลังจากเจอแอนและเริ่มสนใจเรื่องการลงทุน ชีวิตของเขาเริ่มเปลี่ยนไปทีละเล็กทีละน้อย 2 เดือนแรก ต้นเริ่มศึกษาเรื่องกองทุนรวม หุ้น และอสังหาริมทรัพย์ เขาจดบันทึกทุกขั้นตอน วางแผนการเงินอย่างละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่าเงินของเขาจะทำงานแทนตัวเองได้ในอนาคต ช่วงแรกก็มีความลังเลและกลัวที่จะลงทุนผิดพลาด แต่ต้นเรียนรู้จากกรณีของนบและแอนว่า การลงทุนคือการเรียนรู้ที่ต่อเนื่อง ไม่ใช่การหวังผลลัพธ์ทันที ต้นเริ่มจากการแบ่งเงินเดือนเป็น 3 ส่วน 1. ค่าใช้จ่ายประจำเพื่อชีวิตประจำวัน 2. เงินออมฉุกเฉินเพื่อความมั่นคงและลดความกังวล 3. เงินลงทุนเพื่อให้เงินเริ่มทำงานแทนตัวเอง เขาซื้อกองทุนรวมแบบ DCA ลงทุนอย่างสม่ำเสมอทุกเดือน แม้ผลตอบแทนในช่วงแรกยังไม่มาก แต่ต้นเริ่มเห็นความแตกต่างในชีวิตของเขา ความเครียดลดลง เพราะรู้ว่ามีเงินทำงานแทนบางส่วน และสามารถใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทุกวัน นอกจากเรื่องการลงทุน ต้นยังปรับวิธีใช้ชีวิต เขาเริ่มวางเวลาให้ตัวเอง มีเวลาออกกำลังกาย ทำอาหาร และเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่น การตลาดดิจิทัลและภาษาอังกฤษ วันหนึ่ง ต้นได้คุยกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งชื่อเฟิร์น ซึ่งมีชีวิตที่อิสระจาก Passive Income เธอแนะนำให้ต้นลองมองหารายได้เสริมที่สอดคล้องกับความชอบ เพื่อเพิ่มแหล่งรายได้และลดความเสี่ยง ต้นเริ่มทำบล็อกเล็กๆ เกี่ยวกับการเงินส่วนบุคคล เขาแบ่งปันประสบการณ์การลงทุนของตัวเอง แม้รายได้จากบล็อกยังไม่มาก แต่เป็นการเริ่มต้นสร้างเงินให้ทำงานแทน และเป็นแรงผลักดันให้ต้นรู้สึกภูมิใจ เดือนแรกที่ต้นลงทุน เขาเครียดบ้าง แต่พอเห็นเงินเติบโตช้าๆ เขาก็เริ่มรู้สึกถึงความมั่นคง เดือนถัดมาเขาเพิ่มการลงทุนในหุ้นปันผล เริ่มรู้สึกว่าเงินเริ่มทำงานแทนเขาแล้ว หลังจากผ่านไป1ปี ต้นพบว่า 1. เขามีเงินลงทุนที่สร้างรายได้อัตโนมัติ 2. เขามีเวลาว่างมากขึ้น สามารถใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อน 3. เขาเริ่มเห็นความสำคัญของชีวิตและเวลามากกว่าเพียงการหาเงิน ความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ต้นเข้าใจว่า การทำงานเพื่อเงินเพียงอย่างเดียว เหมือนวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่การให้เงินทำงานแทน เหมือนการสร้างลู่วิ่งที่พาเขาไปสู่จุดหมายโดยไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยตลอดเวลา ตอนหนึ่ง ต้นพาแอนและนบไปดูคอนโดเล็กๆ ที่เขาลงทุนให้เช่า แอนยิ้มและชมว่าต้นเรียนรู้เร็ว และเริ่มเข้าใจแนวคิดการให้เงินทำงานแทนชีวิต นบเองก็รู้สึกแรงบันดาลใจ ต้นไม่ได้ร่ำรวยที่สุด แต่เขาเริ่มมีอิสระทางการเงินและเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่นบยังต้องเรียนรู้ ตอนจบของตอนนี้ ต้นนั่งที่ระเบียงคอนโด มองกรุงเทพในยามเย็น เขารู้สึกสงบและภูมิใจ ความรู้สึกที่เคยวิตกเรื่องเงินและเวลาเริ่มจางหายไป เขาเข้าใจแล้วว่า ชีวิตไม่ใช่การแลกเวลาเพื่อเงิน แต่เป็นการสร้างระบบให้เงินทำงานแทนตัวเอง ความเปลี่ยนแปลงของต้นเป็นตัวอย่างชัดเจนว่า แม้เริ่มต้นจากการทำงานเพื่อเงิน แต่หากมีการเรียนรู้ วางแผน และลงมือทำจริง เงินสามารถเริ่มทำงานแทนชีวิตเราได้ และทำให้ชีวิตมีอิสระและความสุขมากขึ้น ตอนที่ 5 บทเรียนชีวิต คุณเลือกแบบไหน แสงแดดยามเช้าส่องเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของต้น เสียงนกร้องและความสงบของเมืองทำให้เขานึกย้อนถึง2 ปีที่ผ่านมา ต้นนึกถึงตัวเองเมื่อก่อน ที่ชีวิตเต็มไปด้วยความรีบเร่ง ทำงานเพียงเพื่อเงิน ทุกวันเหมือนลู่วิ่งไม่มีวันสิ้นสุด และความคิดเรื่องการลงทุน หรือการให้เงินทำงานแทนตัวเอง แทบไม่เคยเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ต้นมีระบบการเงินที่ช่วยสร้างรายได้อัตโนมัติ มีเวลาให้ตัวเอง และมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาทักษะใหม่ๆ เขาไม่ต้องแลกเวลาและพลังงานทั้งหมดกับเงินอีกต่อไป ต้นคิดถึงเพื่อนๆรอบตัว แอน ที่เริ่มต้นวางแผนการเงินตั้งแต่อายุ 25 เธอมีชีวิตที่สงบ อิสระ และสามารถใช้เวลาและเงินเพื่อสิ่งที่มีความหมาย นบ ที่เคยเหน็ดเหนื่อยและวิตกกังวล เพราะทำงานเพื่อเงินเพียงอย่างเดียว แต่หลังจากเรียนรู้และเริ่มลงทุน เขาเริ่มมีความมั่นคงและอิสระทางการเงิน ต้นเริ่มเข้าใจว่า การทำงานเพื่อเงินอย่างเดียวไม่ใช่ความผิด แต่ถ้าไม่วางแผนให้เงินทำงานแทน ชีวิตอาจสูญเสียเวลาและโอกาสอย่างมาก วันหนึ่ง ต้นมีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานรุ่นน้อง ที่ยังทำงานหนักเพื่อเงินอย่างเดียว เขาแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองและเพื่อนๆ เราไม่จำเป็นต้องหยุดทำงาน แต่ควรเรียนรู้ที่จะให้เงินทำงานแทนตัวเอง ต้นพูด การลงทุนไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่ต้องเริ่มจากเล็กๆ และทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อนฟังด้วยความสนใจ บางคนเริ่มตัดสินใจลงมือทำทันที บางคนยังลังเล แต่ต้นเข้าใจดีว่า การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาและความตั้งใจ ในวันนั้น ต้นกลับมานั่งระเบียง มองเมืองกรุงเทพยามเย็น แสงไฟส่องประกายเหมือนดาวนับพัน เขาเริ่มสรุปบทเรียนที่เรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองและเพื่อนๆ 1. ทำงานเพื่อเงินไม่ได้ผิด แต่ต้องมีแผนให้เงินทำงานแทน การทำงานเพื่อเงินช่วยสร้างรายได้ แต่ชีวิตจะสมดุลและมีอิสระก็ต่อเมื่อเงินทำงานแทนตัวเรา 2. เริ่มต้นจากเล็กๆ และต่อเนื่อง ไม่ต้องรวยตั้งแต่เริ่มต้น การลงทุนเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ สามารถสร้างผลลัพธ์ระยะยาวได้ 3. เวลาเป็นสิ่งที่มีค่ากว่าเงิน เราแลกเวลาเพื่อเงิน แต่ถ้าเงินทำงานแทนเรา เราสามารถใช้เวลาเพื่อสิ่งที่มีความหมาย เช่น ครอบครัว การเรียนรู้ หรือกิจกรรมที่ชอบ 4. บทเรียนจากความผิดพลาดสำคัญ นบเป็นตัวอย่างว่า การละเลยการวางแผนให้เงินทำงานแทน อาจทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความเครียดและเสียเวลา แต่การเรียนรู้และปรับตัวทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป 5. แรงบันดาลใจและการแบ่งปัน การแบ่งปันประสบการณ์ และเรียนรู้จากผู้อื่นทำให้เราเข้าใจวิธีสร้างชีวิตที่ดีกว่า และเริ่มลงมือทำได้เร็วขึ้น ต้นคิดถึงคำถามเดิมที่เคยได้ยิน คุณกำลังทำงานเพื่อเงิน หรือให้เงินทำงานแทนชีวิตคุณ วันนี้เขาตอบตัวเองได้อย่างมั่นใจ เขาเริ่มต้นจากทำงานเพื่อเงิน แต่เรียนรู้ลงมือทำและสร้างระบบให้เงินทำงานแทนชีวิตตัวเอง เขาไม่ได้รวยที่สุด แต่มีอิสระ มีเวลา และมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ต้นยิ้มและเงยหน้ามองฟ้า เขารู้ว่าการเดินทางนี้เพิ่งเริ่ม แต่ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยบทเรียนและแรงบันดาลใจ เขารู้ว่าทุกคนมีโอกาสเหมือนกัน จะเลือกทำงานเพื่อเงินอย่างเดียว หรือสร้างชีวิตที่เงินทำงานแทน เป็นทางเลือกที่ขึ้นอยู่กับเรา ต้นหยิบสมุดบันทึกขึ้นมา เขียนข้อความสั้นๆ ให้ตัวเองและคนอ่าน อย่าลืมถามตัวเองทุกวันว่าคุณกำลังทำงานเพื่อเงิน หรือให้เงินทำงานชีวิตคุณ และนี่คือจุดจบของเรื่องราว แต่ไม่ใช่จุดจบของการเรียนรู้ เพราะชีวิตและการเงินคือการเดินทางต่อเนื่อง ทุกวันคือโอกาสที่จะสร้างอิสระและความสุขให้กับตัวเอง ผมอยากให้ช่องนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องการเงินไปด้วยกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ และถ้าอยากดูเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก ก็กดติดตามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ